ครับผมวันนี้ มาเก็บบรรยากาศน้ำท่วม ให้ดูครับผม ไม่เคยเห็นแบบนี้ครับผม ปีนี้ยอมรับว่าสุดๆเลยครับ ทุกคนลองดูกันแล้วกัน ขนาด พวกคะนาพวกอะไรสูงจนยัง ท่วมหมดเลยครับผม เห็นไหมพวก มดพวกอะไรมันก็ ขึ้นมาอยู่ตามต้นไม้ เต็มเลยครับเนี่ย นอกนั้นยังไม่พอครับผม มี พวกสัตว์พวกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างครับผม อย่างเช่น ทุกคนลองมาดูกันแล้วกันครับผม นี่ว่าตัวอะไรครับนี่ อยู่เป็นกองแบบนี้เลยครับ เพราะว่าน้ำมันท่วมครับผมมันก็เลย พากันออกมา ยอมรับว่าไม่เคยเห็นจริงๆครับ ปีนี้รู้สึกแปลกมากครับผม ไม่ใช่แค่กองเดียวครับผมมันมีหลายกองครับผม ฝั่งโน้นก็เหมือนกันครับ แถมยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ขึ้นมาอยู่ ตาม ต้นไม้เพราะว่ามันไปไหนก็ไปไม่ได้ครับผม เมื่อคืนฝนตกหนักมากครับผม ทางจังหวัดสุรินทร์ครับผม เพราะว่าไม่เคยเจอ แบบนี้มานานแล้วครับตั้งแต่สมัยเด็กๆ ดูมันเยอะมากครับผม ที่ให้ดูนี่ไม่ใช่อะไรครับผม ก็คือไส้เดือนครับ ดูครับ มันขึ้นมากองเต็มเลยครับ เพราะว่า มันไปไหนก็ไปไม่ได้ครับผม เพราะว่า ข้างๆน้ำก็ท่วม ท่วมจนไม่มีที่จะไปครับผม มันก็เลยพากันมากองอยู่แบบนี้ครับผม ครับผมก็พาทุกคนมาชม บรรยากาศน้ำท่วมประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ จะเก็บบรรยากาศให้ดูไปเรื่อยๆครับผม